สาวสุดเซ็กซี่พี่มี่
ครับคุณพี่
วันนี้ตัวเป็นๆเลยนะครับหลายๆท่านติดตามจากทาง Facebook และก็ทางเพจของเธอนะครับว่าวันนี้มาแน่นอนครับมาพบกับพี่น้องชาวพระพุทธบาทนะครับพบกับชาวพี่น้องสระบุรีแน่นอนนะครับวันนี้โดย
ครับคุณพี่
การนำมาของเจ๊หมวยสุดสวย
อ๋อเจ๊หมวยของเรานี่เอง
ด้วยวันนี้พร้อมกับทีมงานของสามารถสวัสดิอินเตอร์กรุ๊ปด้วยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวให้เธอได้เตรียมตัวสักครู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ทีมงานได้ เตรียมตัวด้วยนะครับ
ฮะ
วันพรุ่งนี้มีใคร
พรุ่งนี้พบกันแน่เลยพี่เสกครับพี่เสกมาพรุ่งนี้
พี่เสกมาเหรอโลโซเหรอ
พี่เสกไฮโลอะ
อ้าว พี่เสกไฮโลไม่ได้พี่เสกโลโซเหรอ
ต่ำสูงต่ำเดี่ยวพี่เสกเขาถนัดนะ
หัวใจเขาไม่ได้ไฮโลเหรอไม่ใช่นะครับ กับศิลปินทุกค่ำคืนตรงนี้นะครับและค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนรองสุดท้ายด้วยนะครับอยากให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกแล้วก็ใครที่
ฮะ
อาหารหมดหรือว่าเครื่องดื่มหมดนะครับก็ เรียนเชิญได้ที่แม่ค้าแม่ขายนะครับผม
ครับผม
ไม่มีครับผมแล้วก็ รอที่จะให้ทุกท่านไปจับจ่ายใช้สอยมาซื้ออาหารมานั่งดื่มนั่งทานกันแล้วก็
อะไรที่ไม่มีคุณพี่เมื่อกี้ที่คุณพี่บอกไม่มีคืออะไร
ชมคอนเสิร์ตด้วยกันนะครับผม ไม่มีแผ่น นะ
ผมก็นึกว่าอะไรอยู่ดีบอกไม่มีครับนึกว่าเครื่องดื่มไม่มีเครื่องดื่มเยอะแยะที่เนี่ยบอกเลย
เครื่องดื่มยังมีอยู่นะครับมีขาย
มีคุณพี่
อยู่ตรงเต็นท์นะครับตรงโน้นนะครับแล้วก็ตรงโน้น
ใช่ฮะ
มีบริการให้ทุกท่านอยู่สำหรับใครที่คอแห้งนะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ประมาณนาทีนึงนะครับให้น้องๆได้เตรียมตัวกันก่อนนะครับ
ครับผม กับงานวันนี้แล้วกันนะครับผมลุงซิ่งกินอั่วพริกเยอถิ่นอีติ่งดาวเงี้ยวแล้วกันนะครับ
โอเคครับช่วงนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆกันเลยครับเพราะว่านักร้องสาวสวยสุดเซ็กซี่ปูแดงจอนนี่มิวสิกพร้อมแล้วนะครับกับพี่น้องชาวสระบุรีนะครับพี่เบ้
ครับผม
พร้อมไหมยังวันนี้เพื่อนเปิดตัวให้หน่อย
ฮะ สวัสดีก็ได้เวลากับผู้นำทีมงานของพวกเราในค่ำคืนวันนี้แล้วกันนะครับ กับไมค์จอนนี่มิวสิกคุณพี่ ปูแดงจอนนี่มิวสิกจ้า
เสียงปรบมือต้อนรับปูแดงจอนนี่มิวสิกครับ
บ่ว่าสิผู้ชายหน้าหานหรือเมียผู้ข้าไปวางคำผู้บ่าวเมียเผลอบ่เอาเด้อพี่เจ้าสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าพาเมา ต้องสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้าเนี่ย ทาง หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหลอกถ้าอายมีภรรยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผ เขาสายตาเชิญอายไป เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี แฟนบ่เอาเด้อ อายเออช่วยหน่อยเด้อ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจปั๊บใจปั๊บลับลับรอรอรอแต่ว่ามันใจ อยู่มาก่อนมาดิอายอายอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลย มาเด้ออายเอ้ยเฝ้าไปปาเมีย โซโลเอลมาแล้ว ต้อนรับแดนเซอร์สาวสวยหลายอัตรานะคะ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจมึงใจมึงลับลับรอรอรอแต่ว่ามันใจ อยู่มาก่อนมาดิอายอายอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิพาสิพาสิพาสิมาสิมาเด้ออายเอ้ยเฝ้าไปปาเมียมา น่ารักจังเลย มันอีหลีบ่มีคนโทร ถึงป่าเมียมาก็ยังมีเมียพ่อตา ยังแดงยังบ่รอ ฝากเพียงคำขอเอาไป ตามด้วยใจให้ทำตามที่ ปาเมียมาเลยอย่ารอ เฝ้าปา เมียมา เลย ขอบพระคุณ ขอให้แข็งแรงยาวนะป่านะ เฮงๆรวยๆค่ะ ขอบพระคุณในซ้ายค่ะ เอาหอมค่ะทาง ยาวไปเลยค่ะ